นี่แมวของหมอค่ะ แมวของหมอโอ้โห น่ารักมากเลยนะ ดูหน้าค่ะดูหน้าค่ะดูหน้าค่ะ เอาไหมล่ะลูก ไปดูส้มก่อนนะ ไม่มีหมาเห่าก็ค่อยยังชั่วหน่อยไม่งั้นจะหนวกหูมากไอ้ตัวใหญ่ๆ เฮ้ย เฮ้ย วันนี้ดูดีขึ้นหน้าตา หล่อเหลาขึ้นหน่อยแล้วอ่ะ ฮะ ส้มเอ้ย เอ็งดูดีขึ้นเยอะเลยลูกที่อยู่เป็นครึ่งเดือนอ่ะครึ่งเดือนนะคะ เพราะทำหมันอยู่7 วันใช่ไหมก่อนหน้านั้นอีกก่อนหน้านั้นมันเกิน7 วันไหมอ่ะตั้งแต่วันที่19อะค่ะเอางี้ดีกว่าตั้งแต่วันที่19ที่มา นี่วันที่2แล้วก็ต้องอยู่ไปอีก15เดี๋ยวนะคะอยู่ไปถึงวันพุธกลับ ร่วมเดือน ใช่ไหม ใช่ไหมส้ม สงสารเองมากเลยอะ ส้มเอ้ย เองก็ดูดีขึ้นแล้วนะลูก เนาะ ตาข้างนี้เหมือนเจ็บเลย ก็เลยเอากระบะเอาทรายเข้าไปอยู่ข้างใน ตอนนี้เหลือน้อยตัวแล้วค่ะค่อนข้างเงียบเชียบ โอ้ชื่อยูสุ ทำหมันค่ะอ๋อ ตัวยังเล็กอยู่เลย เพิ่งจะทำเสร็จมั้ง นี่โอ้ยทรายเข้าไปในนั้นเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวนะเอ้ยลงน้ำลงท่าหมดแล้ว เอาเข้าไป ลงน้ำหมดแล้วไอ้ส้ม ลงน้ำ เอาเดี๋ยวลงน้ำ ดูดีขึ้นเยอะค่ะ กิน ไข่ปีบแล้ว โอ้โหไอ้ดำหลังซอยนะแม่อ้อมไม่อยากจะเอ่ยเลย เจอมันทีไรก็โอ้ยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ คือยับเยินมากยับเยินมากไอ้ดำหลังซอยมันมีตัวหนึ่ง คือแม่อ้อมเห็นมันตั้งแต่มันยังแบบ เพิ่งจะมาอย่างเงี้ยแต่ว่าความที่มันจรจริงๆอะค่ะคือจับไม่ได้อะ เปิดประตูแกลกหนีแต่ว่ากินมากินข้าวทุกคืน อิ่มหนำสำราญนะส้ม โอ้ยปวดเอวแท้ปวดขาแท้เดี๋ยวต้องกลับไปกินยาวันนี้ ไงคะ อย่างเบิ่มเลยอ่ะแมวหมอค่ะแมวหมอ แมวหมออย่างเบิ่มเลย อ่อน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  อย่าเข้าใจผิดว่าแต่เอียรักแม่อ้อมนะคะตอนแรกก็คิดว่าอย่างนั้นเข้าข้างตัวเองว่า แมวมาหาหมามาสู่รักเราไม่ใช่ค่ะ มาหลอกกินอาหารเปียก ที่มางงแงงงงแงงเนี่ยคือจะกินอาหารเปียกถ้าให้ซองหนึ่งนะหายหัวไปเลยหายไปเลยค่ะหายไปจริงๆนะแล้วก็เนี่ยวนเวียนวนเวียนเข้ามาก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยพี่ฝนลุกแล้ว ลุกแม่จะถูบ้านแล้ว แล้วนี่นะก็ ทรายเต้าหู้ของน้อง เพียนดมเพียนดมเพียนดมจะกินจะกินจะกินทรายแมวที่มันฉี่มันอึด้วยนะมันน่าตีไหมล่ะน่าตีไหม ฮะมันน่าตีไหม ฮะ วัดโธ แล้วเข้าลูก6 โมงกว่าแล้ว6 โมงเท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ย แม่อ้อมสลับ ตาย ลุกมาเลยแล้วพี่ฝนแม่จะถูบ้าน แล้วก็คู่นี้ก็ถ้ากลางวันเนี่ยยังพออ้อมแอมนะคะถ้ากลางคืนนี้ไม่ได้เลยตาลมันอารมณ์แปรปรวนกลางคืนนี่ ตีกันแน่แม่อ้อมก็เลยโอเคกลางคืนนี้แม่อ้อมจะแยกเลย เดี๋ยวจะรีบปิดมุ้งลวดแล้วเนี่ยวันนี้ ตาลเป็นไงลูกฮะ ตาลดีขึ้นดีขึ้นนะคะดีขึ้นหลายๆอย่าง ดีขึ้นหลายๆอย่างเจ้าของเขาก็ไม่มายุ่งแล้วค่ะเพราะว่านะ รักหรือเปล่าเราก็ไม่รู้บอกไม่ถูก ก็ดีแล้วล่ะค่ะมันก็จะได้ผิวพรรณขนเขินมันก็เริ่มแบบสม่ำเสมอแล้วล่ะค่ะค่อยๆค่อยๆปรับกันนะ นะส่วนนางตัวแสบนี่ก็ร้ายค่ะ พี่ฝนลุกสิลูกแม่จะถูบ้านแล้วลุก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 ไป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 จะถูบ้านแล้ว เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนนะคะแม่อ้อมจะถูบ้านให้พี่ฝนก่อน